เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Bleach เทพมรณะ Mobile 3D กับผมนายขนโดอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเจ้าเกมนี้ตอนนี้เขา Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยเลยนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ผมเอาลิงก์ดาวน์โหลดของเจ้าเกมนี้เนี่ยแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถที่จะเลื่อนลงไปกดดาวน์โหลด แล้วก็เอามาเล่นกันได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็สามารถกดติดตามช่องนายขนดกได้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างแล้วก็เมนูต่างๆนะครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะมันคือเกมที่ได้ลิขสิทธิ์แท้มาแบบแทบจะ 100% เลยนะครับ ถามว่ามันได้ลิขสิทธิ์แท้มาแล้วไงวะพี่ มันดียังไงวะพี่ มันดียังไงใช่ไหมฮะ คือเจ้าเกมนี้มันเป็นเกมแบบแนวเนื้อเรื่องนึกออกไหมฉะนั้นนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะ เนื้อเรื่องมันอิงมาจากการ์ตูนแบบเกือบจะ 100% เลยนะครับ ตั้งแต่พระเอกโดนลูเคียเอาดาบเสียบพุงนะครับ แล้วก็ได้พลังยมทูตมาช่วงแรกอะไรประมาณนั้นน่ะ คือมันเรียงตาม step เนื้อเรื่องอย่างนั้นเลยนะ ให้เราเล่นตามฉากแบบอย่างมันนะครับ แล้วก็ skill ตัวละครนะครับ หรือว่าการทำบังไคแปลงร่างดาบนู่นนี่นั่นเนี่ย เอามาจากในการ์ตูนแบบ 100% เลยนะครับ แล้วก็โอ้โหท่าอย่างเท่ผมบอกเลยอย่าผมเล่นให้ดู แล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ นอกจากเนื้อเรื่องแล้ว skill แล้วเสียงพากย์ตัวละครนะครับ เป็นเสียงพากย์เดียวกับในการ์ตูนเวอร์ชันญี่ปุ่นที่เราดูกันเลยนะฮะ อ่ะ เอาคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกัน เอาเป็นว่ามันได้ลิขสิทธิ์มาแหละ <laughs> ทีนี้นะครับ ในส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยเขาจะเป็นกึ่ง Open World นะครับ คือแผนที่ก็จะมีแผนที่ย่อยๆเนี่ยหลายแผนที่ และทุกแผนที่นะครับ เราสามารถวิ่งเจอกับผู้เล่นอื่นแบบนี้เลยนะ สมมุติว่าผมอยากดูว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ชื่ออะไร ผมคลิกมาเห็นไหม ส่งข้อความได้นะครับ ขอเป็นเพื่อนได้เชิญเข้าทีมได้นู่นนี่นั่นได้นะครับ ทำแบ็คลิสต์ยังได้เลย ดูเลเวลเขาก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะฮะสำหรับเกมนี้นะ เวลาเราจะตีมอนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราวิ่งใน map นะครับ แล้วก็วิ่งไปเจอมอนแล้วก็ตีเลยไม่ใช่นะฮะ คือมันเป็น map ที่เราเอาไว้คุย quest วิ่ง NPC วิ่ง quest นู่นนี่นั่นนะครับ แบบนี้ แต่ว่าเวลาเราตีมอนเนี่ยเขาจะมีฉากพิเศษนะครับ ให้เรากดเข้าไป ประมาณว่าเป็นฉาก dungeon นั่นเองนะครับ ฉาก dungeon อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ที่ด้านขวามือนะครับ ด้านล่างตรงนี้ที่ผมวงไว้เห็นไหมคำว่าท้าสู้นะครับ เมื่อกดเข้ามา ก็จะเป็นระบบ dungeon ต่างๆนะครับ ซึ่งเจ้า dungeon ของเกมนี้เขาใช้แต้มพลังงานนะครับ หรือไอ้เจ้าข้าวปั้นด้านล่างนี้นั่นเองนะครับในการลง ซึ่งรู้สึกว่าจะใช้ทีละ 6 นะสำหรับด่านทั่วไปนะครับ และตอนนี้มัน max อยู่ 200 นะครับ แล้วก็ผมมีอยู่ 192 เอาจริงๆนะไอ้ข้าวปั้นมันไม่ค่อยมีความหมายอะไรหรอก คือเล่นเป็น 2-3 ชั่วโมงมันยังไม่หมดเลยบางทีอ่ะ ฉะนั้นเรื่องนี้ตัดทิ้งนะครับ ถ้ากลัวว่าแบบเฮ้ยพี่ คือเล่นๆแล้วเดี๋ยว คือมันก็ต้องรอเปล่าวะ รอพลังงานเปล่าวะ มันเล่นต่อเนื่องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ เล่นไปเถอะ มันไม่ได้หมดง่ายขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในฉาก gameplay สักตาหนึ่งก็แล้วกัน เอาฉากไหนดีวะ เอาฉากที่มันง่ายหน่อยได้ไม่เสียเวลาเยอะนะครับ นี่เอาเจ้าบอสตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่มันฆ่าแม่ของอิชิโกะนะครับ ตอนอิชิโกะเขายังเด็กๆอยู่ สำหรับฉากนี้ผมผ่านไปแล้วมันมีเนื้อเรื่องให้ดูด้วยนะเป็นการ์ตูนเลยนะครับมีซับไทยให้อ่านค่อนข้างดี ไป ลุย เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บเราจะอ่านได้แบบนี้เลยแบบนี้เลยเฮ้ยมันมีเนื้อเรื่องให้อ่านเว้ยแบบการ์ตูนเลยนะครับเนี่ย เป็นไงนี่ตัวเราเองอย่างเท่นะครับกดข้ามไปเลยเพราะผมอ่านไปแล้ว <laughs> เอาละฮะคือสำหรับเกมนี้นะครับในฉากต่อสู้เนี่ยมันมีระบบ auto นะครับด้านล่างเลยข้างช่องแชทเห็นไหมที่เขียนว่า auto นะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นเราต้องไล่ quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเลเวล14นะครับเราเก็บ quest ไปเรื่อยๆมันจะเปิดที่ช่วงประมาณเลเวล14นะครับเขาก็จะมีระบบ auto มาให้มันก็จะสบายเขาก็จะใช้ skill แล้วก็แปลงเนี่ยอันนี้เปิด ชิไค อันนี้น่าจะเป็นชิไคนะครับเป็นขั้นแรกของดาบนี่คือเล่นต่อไปอ่ะมันจะมีระดับแบบบังไคอะไรไปนู่นเลยนะครับ เฮ้ยชนะแล้ววะ โคตรง่ายเนี่ยเห็นปะมีการ์ตูนให้อ่านด้วย <laughs> เฮ้ยดีดีดีคือเกมมันได้ลิขสิทธิ์มาแล้วมันดีอย่างเงี้ยผมชอบอ่ะ ชนะใช่ไหม เนี่ยได้ชิ้นส่วนตัวละครมานะครับซึ่งเอาไว้สำหรับเลื่อนขั้นเพราะว่าตัวละครเดี๋ยวผมพาไปดูเลยเดี๋ยวจะงงนะฮะว่าเจ้าตัวละครเนี่ยมันอัปเกรดอะไรได้บ้างแล้วเราอยากจะใช้ตัวอื่นทำได้ไหมนะครับ ปึ้งไอ้โล้น ออกไปเสร็จยังเสร็จยัง รอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้เขาโหลดก่อนปึ้งมาแล้วโอเคทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวละครกันแต่ว่าผมต้องบอกนิดนึงนะครับว่าสำหรับใครที่เข้ามาเล่นเมนูนะฮะเริ่มเล่นใหม่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะมันเป็นเกมเนื้อเรื่องฉะนั้นนะครับมาถึงเนี่ยมันจะแทบไม่มีเมนูอะไรให้เราเล่นเลยนะครับ เราจะเปิดเมนูได้ต่อเมื่อเราทำ quest เนื้อเรื่องนะครับทำผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเมนูจะค่อยๆทยอยเปิดมาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวละครตัวนี้เมื่อกดเข้ามานะครับเห็นไหมไอเมนูทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับเขาจะค่อยๆเปิดเพิ่มมาเทียนิดเทียนิดเทียนิดนะครับเราก็ทำ quest เนื้อเรื่องไปอ่ะหน้าตัวละครหน้านี้นะครับเป็นหน้าอัปเกรดตัวละครเลยมีอะไรบ้างเราไปดูกันหน้าแรกก็คือคุณสมบัตินะฮะเขาก็จะบอกว่ามีค่าพลังอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างแล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยขั้น1ขั้น2ขั้น3เห็นไหมก็คือเวลาเราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับเราสามารถมาดูตรงนี้ได้ว่าถ้าไปขั้น4เราจะได้ status อะไรเพิ่ม เห็นไหมมันจะมีถึงขั้น16นะครับมันก็จะบวก status ไม่เหมือนกันอย่างตัวเนี้ย ถ้าเราทำขั้น3เขาจะเปิดใช้งานขั้นชิไคนะครับหรือว่าแปลงร่างดาบนั่นเองถ้าเป็นตัวละครอื่นหรือว่าควีนซี่หรืออะไรเงี้ยเขาจะมีการแปลงร่างอาวุธ ในแบบของเขานะครับก็เข้าไปดูกันได้อ่ะทีนี้ของผมมันถึงขั้น3แล้วเรามาดูเมนูอื่นกันผมจะเริ่มจากฝั่งนี้นะเจ้าฝั่งนี้นะครับ skill ก็แน่นอนครับว่ามี skill ให้เราเลือกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ นี่มีอย่างนี้คือ skill ตรงนี้มันเป็น skill พื้นฐานนะครับเดี๋ยวมันจะมี skill พิเศษอีกแล้วก็จับคู่นะครับเวลาเราจัดทีมลงไปในฉากต่อสู้เนี่ยมันจะลงได้3ตัวแต่ว่าเราจะสามารถกดหมุนมาใช้ได้ทีละตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่า ลงไป 3 ตัวแล้วมันวิ่งช่วยกันลุม 3 ตัวเลยไม่ใช่นะครับเราต้องสลับสับเปลี่ยนจะเอาตัวไหนเล่นก็กดหมุนลงมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอีก 2 ตัวที่ไม่ได้เอาลงมาช่วยเพื่อนนะครับก็สามารถที่จะกดให้เขาเนี่ยปล่อยท่าไม้ตายปล่อย skill บึ้มลงมาวุบหนึ่งได้อยู่ดีนะฮะใช้ได้เหมือนกันต่อไประบบเรื่องราวนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องส่วนสูงวันกงวันเกิดอะไรก็ว่าไปประวัติของตัวละครตัวนั้นๆนะครับต่อมาฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายช่องที่2นะครับอัปเกรดนี้ก็คือการอัปเกรดเลเวลของตัวละครนะครับอย่างเช่นตอนนี้ตัวละครผมเลเวล10ใช่ไหมผมก็ใช้เจ้าหินอัปเกรดพวกนี้นะครับปึ้ง11แล้วเห็นไหมเจ้าหินพวกนี้ก็ได้จากพวก quest พวกภารกิจรายวันหรือแม้แต่เมื่อกี้เห็นไหมที่ว่าเราผ่านด่านนะครับด่านอะไรก็ได้เล่นๆไปมันก็จะให้พวกหินอัปเกรดเลเวลพวกนี้มานะครับเนี่ยเลเวล13แล้ว เราก็อัพไปนะครับต่อมาช่องที่3ครับคุณสมบัติกดปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการตีบวกนะครับตัวละครอย่างนี้เห็นไหมตอนนี้ของผมเป็นชื่อสีเขียวนะครับอิจิโกะธรรมดาพอตีบวกไปนะครับมันจะเป็นชื่อสีเขียวแล้วก็บวก1นี่เห็นไหมข้างหลังชื่อตามนี้เลยแล้วก็เจ้าวัตถุดิบนะครับก็คือใช้เงินในเกมกับเจ้าลิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับซึ่งได้จากการผ่านด่านทั่วๆไปเหมือนกันเราเล่นเกมทั่วไปมันก็ได้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอ่ะ ตีบวกไปบึ๊บเรียบร้อยเห็นไหมต่อไปเป็นบวก2อ่ะต้องเลเวล20ก่อนนะครับถึงจะบวก2ได้ก็อ่ะไหนๆก็มาแล้วอัพเลเวลไปซะเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ18เอาไม่ได้เลเวลตัวละครนะครับไม่สามารถเกินเลเวล ID ได้โอ้โหต้องรออ่ะคือเกมนี้มันมีเลเวล ID ด้วยนะครับเพราะตัวละครเนี่ยเราเปลี่ยนได้หลายตัวมันมีตู้กาชาปองที่เอาไว้สุ่มหาตัวละครเทพๆด้วยนะแม้แต่อิจิโกะเองนะครับมันก็มีร่างที่เป็นแบบเป็นร่างยมทูตร่างอะไรต่างๆนานาที่มันเทพกว่านี้มันมีนะครับต่อมาอ่ะเราเอาตรงนี้ให้มันจบก่อนต่อไปนะครับคือการเลื่อนขั้นการเลื่อนขั้นคืออะไรนะครับก็คือเหมือนกับไอ้ที่ผมบอกเนี่ยไอ้คุณสมบัติตรงนี้แหละที่มันเลื่อนได้ถึง16ขั้นเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็จะปลดล็อกสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น status หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่การเลื่อนขั้นก็คือช่องสุดท้ายตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ค่า status พื้นฐานเพิ่มด้วยแล้วก็แต่ละตัวเวลาเลื่อนขั้นแต่ละขั้นเนี่ยเขาจะเพิ่ม status เฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะครับเขาจะเขียนตรงนี้ด้านล่างเลื่อนขั้นคุณสมบัติสร้าง damage สำหรับอาชีพนะครับเขาจะบวก AG อีก 10% โอ้โหจาก3ไป4บวก 10% นะครับลองดูนี่ ชื่ออะไรแชทใช่ไหมเจ้าแชทนะครับจะบวกตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลบนะบวกค่าหลบหลีกนี่ครับ60เลยเป็นหน่วยเห็นไหมแต่ละตัวเขาจะบวกไม่เหมือนกันนะครับ ปึ๊บต่อไปมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับหลังจากที่อธิบายมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะมีไอ้ที่วิงวิงสีส้มๆตรงนี้ด้วยเห็นไหมที่ผมวงไว้นะครับตรงนี้เรากดเข้าไปได้นะครับเมื่อกดเข้ามา ปึ๊บไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ skill พิเศษที่ผมพูดไปเมื่อตอนแรกนะครับกดจึงนี่สามารถอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้นะครับเขามี skill พิเศษด้วยเจ้า skill เนี้ยโคตรแรงนะครับบอกไว้ก่อนมันก็คือ skill ท่าไม้ตายนั่นเอง เดี๋ยวเราเล่นๆไปเนี่ยมันมีอัพ skill หา skill ใหม่ๆมาเพิ่มได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมอันนี้ skill level 9แล้วนะครับ เราก็สามารถอัปเกรดได้ทำนู่นทำนี่กับมันได้เยอะนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีรูปดาบตรงนี้อยู่นะครับ นี่ต่อไปก็มันน่าจะเปลี่ยนได้แหละอะอนาคตเพราะมันจะมีเมนูอื่นๆที่กำลังจะเปิดเพิ่มมาอีกนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องขอไปเล่นเพิ่มหน่อยก็แล้วกัน เพราะเกมนี้คิดว่าน่าจะเล่นกันยาวนะฮะ ต่อไปตรงนี้จบแล้วนะครับโอ้โหแค่เมนูตัวละคร ก็พูดกันจนเมื่อยแล้วอะ <laughs> ต่อไปนะครับ จัดค่ายก็คือการจัดทีมนั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกว่าเวลาเราลงไปใน dungeon นะครับ หรือต่อสู้ทีนึงเนี่ย เราเอาตัวละครลงได้ 3 ตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่ 3 ผมยังลงไม่ได้เพราะว่าผมต้อง ผ่าน quest นะครับของควีนซี่ก่อนเนี่ย กดได้เห็นปะ ผ่านเมนูหลักภารกิจหลักนะครับ โยมทูตและควีนซี่ก็คือต้องผ่านเนื้อเรื่องไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เขาจะเปิดเจ้าตัวนี้มาให้นั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กดออกมาเลย แล้วก็มีอะไรอีกสวมใส่ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ นานานะครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเขาไม่ได้ล็อกว่าเราใส่ให้อิจิโกะหรือว่าใส่ให้แชทหรือว่าใส่ให้ตัวไหนนะ เป็นอุปกรณ์ที่ใส่ให้กับ ID หลักของเรานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตีบวกได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์เนี่ยหา drop ได้มันจะมีเกรดนั่นแหละ อย่างที่ผมใส่อยู่เป็นพื้นสีขาวกระจอกสุดเลยดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นสีเขียวนะครับ สีฟ้าสีม่วงสีทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันมีหลายเกรดแล้วก็สามารถที่จะตีบวกได้ด้วยจริง ๆ มันมีเมนูอื่นอีกนะครับ นอกจากนี้แต่ว่ายังไม่เปิดเราต้องเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทยอยเปิดเมนูอื่นๆมาให้อีกเดี๋ยวผมลองตีบวกให้ดูก็แล้วกัน เพราะว่าด้านล่างนะครับตรงมุมซ้ายล่างเลยเขาเขียนว่า Master Upgrade มันคืออะไร Master Upgrade นะครับ กดปึ้งเขาบอกว่า อุปกรณ์นะครับ 6 ชิ้นขึ้นไปนะครับ บวก 10 แล้วก็จะได้ค่า status พวกนี้นะครับ เพิ่มมาแบบฟรีๆเลย ฟรีๆเลยนะ แต่ว่าต้อง 6 ชิ้นนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งตัวที่เราจะใส่ได้มันมี 10 ชิ้นนะครับ แต่ต้องมี 6 ชิ้นขึ้นไปนะครับ หรือว่าขั้นต่ำต้อง 6 ชิ้นที่บวก 10 นั่นแหละอ่ะเราไปบวกกันเลย คือเวลาตีบวกนะครับ ให้เรากด ปึ๊บอัปเกรดตัวนี้นะฮะ แล้วก็เลือกของมันใช้แค่เงินอย่างเดียว ฉะนั้นไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ใช้เงินในเกมเนี่ยแหละ กดอัปเกรด tier 10 ครั้งไปเลยนะครับ ปึ๋ง เรียบร้อยครับ โอ้ค่า status ขึ้นมาเพียบเลย ปึ๋ง เดี๋ยวผมจะไล่ให้มันครบ 10 เอ้ย 6 ชิ้นเลยนะ แล้วอย่าดูว่าเราจะได้ค่า status มาเท่าไหร่นะฮะ บึบ ปึ๊บ เรียบร้อยเห็นไหม ตรงนี้มันแดงขึ้นมา เรียบร้อยครับผม ต่อไปเขาบอกว่าตี 6 ชิ้นนะครับ ให้ถึงเลเวล 20 มันก็จะคูณ 2 เข้าไปอีกนะครับ ค่า status พวกนี้คูณ 2 ให้เลย น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ เมนูมีอะไรให้เราเล่นเยอะเลยทีเดียว โอเค ต่อไปมีอะไรอีกนะครับ ท้าสู้ก็จะเป็นพวกระบบ dungeon ต่างๆนะครับ ให้เราเข้าไปสู้ แล้วก็เวลาผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยเขามีเก็บสะสมดาวด้วยนะครับ แบบนี้ เห็นไหม3ดาว 3 ดาว 3 ดาว แล้วก็เอามาเปิดกล่องดาวพวกนี้นั่นเองนะครับ ได้เงิน cash เห็นไหมคูปองสุ่มกาชาปองเงินในเกม แล้วก็ไอ้เจ้าเพชรฟ้าๆพวกนี้เนี่ย อันนี้คือเงิน cash นะครับ เดี๋ยวกดรับให้หมด คือเกมนี้เขาแจกเงิน cash ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมแจ้งก่อนเพราะบางคนเนี่ยชอบมาถามแบบเฮ้ยพี่คือสายฟรีมันจะอยู่ได้ไหมอ่ะแบบผมไม่ค่อยสะดวกในการเติมเงินอ่ะแต่ว่าผมอยากจะซื้อของช็อปอะไรเงี้ยมันจะมีวิธีไหมอ่ะนี่ฮะเกมนี้ได้เลยนะครับเงิน cash แจกโคตรเยอะเดี๋ยวผมรับตรงนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวพาไปดูว่าได้เท่าไหร่ผมเพิ่งเล่นมาไม่นานนะครับเพิ่งเล่นมาได้แป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมง เฮ้ยได้ของมาอีกแล้วพื้นเขียวด้วยว่ะเฮ้ยได้ของดีได้ของดี โอเคตรงนี้ผ่านเนื้อเรื่องนะครับกดรับไปจริงๆมันมีรับอย่างอื่นนะเข้าตรงหน้าอิชิโกะมันจะมีความสำเร็จนี่เห็นปะ มีโอ้โหรับอีกบานเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันจะแจกอะไรขนาดนั้น โอเคเราก็รับไปให้หมดนะครับ ยังไม่หมดหรอกมันมีเหลือให้รับอีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเงิน cash ก่อนผมมี 1,000 เม็ดแล้วเห็นปะแล้ว 1,000 เม็ดต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับไปยังหน้าเติมเงินหรือไม่ไปดูซิ 1,000 เม็ดต้องเติมเท่าไหร่อันนี้900 เม็ด900 เม็ดเติม10 เหรียญก็330 กว่าบาทเฮ้ยเพิ่งเล่นน่ะ <laughs> เพิ่งเล่นมันให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยดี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 คือเวลาผ่านด่านครั้งแรกมันก็จะให้อยู่แล้วนะครับภารกิจรายวันอะไรก็ว่าไปมันก็จะมีให้มาเรื่อยๆนะครับถือว่าสายฟรีเนี่ยก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับเกมนี้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเกมอื่นเพราะว่าเขามีแจกเงิน cash กันด้วยไม่ได้ขี้เหนียวเหมือนเกมอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองโหลดมาเล่นเหมือนเดิมนะครับย้ำอีกทีว่าคลิปลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจมีระบบกิลนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครรับผมเข้ากิลเลยผมยื่นสมัครไปตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เป็นไรอันนี้ก็จะเป็น <coughs> ภารกิจประจำวันนะครับ quest รายวันเนี่ยเห็นปะได้ของมาเพียบเลยก็ยังไม่ได้กดรับนะครับเดี๋ยวเอาไว้รับทีหลังส่วนด้านบนนะครับเมนูด้านบนข้างแผนที่เลยก็จะเป็นเกี่ยวกับการแจกของเซิร์ฟเปิดใหม่ login 7 วันแรกหรือว่าเติมเงินครั้งแรกอะไรประมาณนั้นเรามาดู carnival กันนี่เห็นไหม ก็ได้ของกันไปนะครับนี่หินเลื่อนขั้นตัวละครนะฮะเขาก็แจกค่อนข้างเยอะเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะนะครับ item mall ร้านค้านะครับนี่เห็นไหมชิ้นส่วนตัวละคร ปึ๋งปึ๋งคือเกมนี้เวลาเราอยากได้ตัวละครใหม่ๆนะครับเราก็ต้องหาชิ้นส่วนของตัวละครนั้นนะให้ครบตามที่เขากำหนดนะฮะแล้วเราก็เอามารวมเป็นตัวละครนั้นๆที่เรามาใช้ได้หรือเวลาเราจะเลื่อนขั้นตัวละครเราก็ต้องใช้ชิ้นส่วนตัวละครเหมือนกันนะครับหาจากไหนวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับมาที่คำว่าสมัครด้านบนเลย ตึ๋มเข้ามาก็จะเป็นระบบกาชานั่นเองนะครับเจ้าเกมนี้เนี่ยกาชาเขาเป็นกาชาสุ่มตัวละครนะครับแล้วก็มันมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าสุ่มครบ30 ครั้งเนี่ยเห็นไหมด้านนี้เขาบอกว่าเฉพาะมือใหม่ถ้าสุ่มครบ30 ครั้งเมื่อไหร่นะครับได้ตัวละครระดับ SSR แน่นอนซึ่งตัวละครระดับ SSR เนี่ยเป็นเกรดที่สูงที่สุดในเกมนะครับเป็นตัวท็อปของเกมเลยว่างั้นเถอะอ่ะทีนี้มีสุ่มฟรีอยู่ลองกดไปดู ปึ๊บมาแล้วฮะผีเสื้อยมทูต โอ้โหได้ชิ้นส่วนตัวสีทองด้วยว่ะ เนี่ยระดับ SSR ด้วยเห็นปะเขาบอกว่าสะสมโอ้โหไอ้หำ50 ชิ้นเมื่อไหร่มันจะครบวะเนี่ยเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรนะครับ ผมอ้าวเปิดได้อีกเหรอ อ๋อนี่ไงผมมีเปิดฟรีอยู่มีอยู่14ใบไปได้มาตอนไหนวะ น่าจะทำ quest นะฮะแล้วก็เขาก็แจกด้วยแหละเกมนี้แม่งดีอ่ะมันแจกเยอะจังวะเปิดซะเลย ปึ๊บโอ้โหมาเป็นฝูงเลยเว้ยเฮ้ยแก๊งผีเสื้อ เฮ้ยมีได้ตัวละครเป็นตัวด้วยว่ะ บางใครเฮ้ยไอ้นี่มันร่างไหนวะเนี่ย SR ร่างบางใคร เฮ้ยโอ้ยนี่ได้เป็นตัวเลยอะ คือนึกว่ามันมีแต่ชิ้นส่วนนะครับมีแบบได้เป็นตัวเหมือนกันได้ร่างบางไคมาด้วยเฮ้ยดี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  มีอะไรอีกปะอันนี้เปิดไป11ครั้งแล้วนะครับเหลืออีก นิดหน่อยอีกครึ่งหนึ่งเกินครึ่งนั่นแหละก็จะมาเอา SSR กัน ปึ๊บอันนี้เป็นกล่องระดับสูงนี่ว่า ปึ๋งโอ้ โห อะไรอ่ะโอเคเราถอยก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้นะฮะแล้วก็รวมกับเงินแคชทั้งหมดที่มีเลยเดี๋ยวสะสมให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับแล้วก็เติมเงินเพิ่มเข้าไปอีกและเดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกต่างหากกันว่าถ้าสุ่มกาชาปองแบบอภิมหาเยอะเลยเนี่ยผมจะได้ตัว top ในเกมสักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวรอคลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตุนไว้ก่อนแล้วก็มีความน่าสนใจสำหรับการเติมเงินครั้งแรกอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอโชว์นิดนึงเพราะว่าผมตั้งใจจะเติมมาแหละเติมเงินครั้งแรกนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้เลยใต้ไอ้สุ่มกาชาปองนะครับรูปพัดกดเข้ามาเขาบอกว่าถ้าเราเติมเงินครั้งแรกเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ไม่นับบัตรรายเดือนนะครับเราจะได้เจ้าตัวลูเคียตัวนี้นะครับ นี่เจ้าตัวลูเคียเนี่ยเป็นเกรด SR เหมือนกันนะครับคุจิกิลูเคียนะว่างั้นเถอะเราก็จะได้มาฟรีๆเลยตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ได้หินรูนตัวนี้ด้วยเห็นไหมหิน Attack นะครับเลเวล3เลยบวก Attack 130 ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ สำหรับช่องที่2กับช่องที่3นะครับเขาจะกำหนดแล้วว่าต้องเติมนะครับ300คิตตันถึงจะได้นะครับส่วนนี้800คิตตันนั่นเองนะครับสำหรับช่องแรกเนี่ยเขาไม่กำหนดเติมเท่าไหร่ก็ได้เติมต่ำสุดของเกมเขาเลยก็ได้นะครับเราก็ได้ของมาเหมือนกันเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเติมมาทีเดียวเลยแล้วมาอธิบายนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างรวมไปถึง เจ้าบัตรรายเดือนของเกมนี้นะครับว่า สำหรับเกมนี้เนี่ยบัตรรายเดือนมันคุ้มไหมนะครับที่เราจะลองซื้อเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปลองเติมมาไปลองเทสดูก่อนนะฮะถ้ามันไม่คุ้มจะได้มาบอกกันได้อ่ะสำหรับเกมนี้คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูซะหน่อย ในเมืองอ่ะย้ายแผนที่หน่อย ไปเมืองไหนดีแผนที่โลกมี เอ้ยเนี่ยเฮ้ยมันมีเขตพวกนี้ด้วยว่ะอยากเข้าไปได้อ้าวไปได้ด้วยเว้ย เห็นป่ะมันมาครบหมดเลยอ่ะ ดีดีดีขอไปวิ่งเล่นหน่อย มีคนปะวะ ไม่มีคนเลยว่ะนี่มันห้องของไอตัวโกงนี่ว่ะ ใช่ปะ ที่มันมาลุยดันเจียนกันอะในเขาเรียกว่าในโลกยมทูตนะครับ สุดท้ายมันก็ไม่มีคนเลยว่ะกลับก่อนดีกว่ามันแรงเหงาเหงาไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะเขตสนามเขต เลเทเฮ้ยมีเมืองยมทูตด้วยขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าไปชมหน่อย ว่ามันจะงามเจิดจำรัสสักแค่ไหนเห็นแต่ในการ์ตูนขออนุญาตไปวิ่งเล่นจริงๆสักหน่อย เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยคนเพียบคนเพียบ เฮ้ยมันเหมือนในการ์ตูนเลยอะโห มันใช้ก้าวพริบตาได้ปะวะอยากใช้ <laughs> แต่ว่าเวลาต่อสู้มันจะมีก้าวพริบตาด้วยนะครับ เฮ้ยอันนี้มีออร่ารอบตัวด้วยอะน่าจะเติมมานะครับเป็น skin พิเศษ เพิ่มออร่าอันนี้จุด warp เฮ้ยมีห้องขึ้นไปข้างบนด้วย ก็อารมณ์เกมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะ BLEACH เทพมรณะผมแนะนำให้โหลดมาเลยเพราะว่ามันเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้เกมแรกเลยนะที่ผมเห็นนะครับที่ได้ลิขสิทธิ์แท้มาทำและทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับผมแนะนำลองโหลดมาเล่นดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลิงก์ดาวน์โหลดผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำคร่าวๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับรายละเอียดเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะซอยเป็นคลิปเล็กๆให้นะครับคลิปสั้นๆให้ในคลิปต่อไปก็แล้วกันและสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม